สวัสดีครับ
ที่มาถึงก็คือ
ไปลงงานได้ เชิญ
เดี๋ยวมันมายัง มาแล้วก็กินมาเข้าสายหน่อย ไม่ยอมเข้า
ออกกี่โมงอ่ะ
7 โมง
โอ้ยทำไม
โอ้ยทางการแบบ
ไหนอยู่ล่าง
ย้ายไปแต่กระจวบ
อ๋อ
มันมีชื่อ ไม่เปิดงานได้ใต้รวมนะ
มีความรู้ดีๆมันกลายเป็นแบบมันดี นั่งหลังเนี่ยถ้าเป็นนักเรียนก็บอกว่าพวกหลังห้องเนี่ยชอบเดินออก
เจ้าหนีเจ้าหนี
เตรียมที่จะเดินออก
พี่ก็
ผ่านมาคนดังรักกันตอนนี้เขา
ลุกหนีได้ง่าย
ยืนเลย
ได้เลย
เนี่ยธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติ
อะไรนะได้ได้
ได้ โยมาโจมา
มาเลย
ได้
ดีมากเอาเลย กฎแห่งธรรมชาติ
กดไหนผมมั่งกด
ผมนิดนึง
สวัสดีสวัสดีเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีเชิญเชิญเชิญ
เดี๋ยวนั่งก็ได้ป่ะ
เนี่ยแบบเนี้ย
ใช่เลยอ่ะ โอเคนะคะหนึ่งสองสาม
ไอ้ช้าเราใจร้อน
อีกรูปนะคะเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
อีก คนเดิน
มองกล้องเลยค่ะ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว มานี่ก็ได้ช่วยถ่ายไหมช่วยถือวิดีโอไหม
มา
ไม่ลุ้น
ทนายอาวุโสถ่ายรูปมั่ง
ขยับอีก ขยับอีกขยับอีก
เดี๋ยว
ขอนายกหน่อย
ถ่ายให้ไหมคะ
มา
ถ่ายให้ไหมคะ
ไหม
ถ่ายให้ไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วิดีโอ
ทันสมัยจัง โอเคค่ะ มองกล้องค่ะ หนึ่งสองสาม โอเคค่ะหนึ่งสอง เดี๋ยวมีสองกล้องนะคะแป๊บนึง
วิดีโอเลยนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป วันก่อนนี้ไปพิษณุโลกเจอทนายความอายุ100 ปี ยังขับรถเลย
โอ้ยังแข็งแรงนะสุขภาพดี
เพิ่งเลิกว่าความ แต่ว่าเป็นทนายความตอนอายุ60นะ
ครับเคยเป็นนายอำเภอมาก่อน
แสดงแข็งแรง
แรง
อ่านไลน์ได้
ตัวเล็กนิดเดียว ไปดิไปทางแรกก่อน
ครับอ่านไลน์ตามที่ท่านนายก
เอาเลย
Action ตามธรรมชาติ
เอาทนาย สภาทนายความจากหาดใหญ่
เก่งจัง ถ่ายวิดีโอ
ไปเปิดดู YouTube ด้วย
ฮะ
พิมพ์ว่านาประดูนะนาประดูก่อนแล้วก็ สภาทนายความ
ฮะ
สัมมนากฎหมายใหม่ภาค 9
นี่
ช่วยกดรูปไหม
เรียนท่านนายกสภาทนายความ ท่านอุปนายกฝ่ายวิชาการ ท่านอุปนายกฝ่าย ปฏิบัติการ ท่านอุปนายกฝ่ายกิจการพิเศษ ท่านนายทะเบียนสภาทนายความท่านวิทยากรท่านทนายอาวุโส ประธานสภาทนายความภาค 9ทุกจังหวัด และเพื่อนทนายความจังหวัดสงขลาและทนายความทุกท่าน กับผมนายชวศักดิ์สิทธิพงศ์ประธานสภาทนายความจังหวัดนาทวี และเพื่อนทนายความจังหวัดสงขลา มีความยินดีและเป็นเกียรติ ที่ได้มาเป็นเจ้าภาพในการจัดสัมมนากฎหมายใหม่ ภายใต้ชื่อ กฎหมายยาเสพติด ในวันนี้ถือเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นและสำคัญในการดำรงชีวิตของทุกท่าน เพราะยาเสพติดขณะนี้ ถือว่าเพิ่มความรุนแรงขึ้นโดยไม่มีการเกรงกลัวต่อกฎหมายใดๆโดยเฉพาะการขนส่งยาเสพติดต่างๆการเสพยาเสพติดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆวันนี้เรามีท่านวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายยาเสพติดมาบรรยายเพิ่มให้ความรู้กับท่านทนายความ ทุกท่านเพราะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับประชาชนทั่วไปและสมาชิกของ สภาทนายความโดยตรง อีกทั้งในวันนี้ท่านผู้บริหารกรรมการสภาทนายความ ได้มาพร้อมเพื่อ การขึ้นชี้แจงที่มาของร่าง พระราชบัญญัติทนายความ ทุกฉบับ และขั้นตอนการเสนอร่างกฎหมาย ที่ทนายความทุกท่านต้องการทราบในขั้นตอนต่างๆในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ กระผมและเพื่อนทนายความจังหวัดสงขลามีความยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้และหวังว่าหลังจากการสัมมนาในครั้งนี้แล้ว และผ่านพ้นไปแล้วจังหวัดสงขลายังคง อยู่ในความทรงจำของทุกท่านตลอดไปขอขอบคุณ สถาบันวิจัยและพัฒนากฎหมายสภาทนายความที่ได้ให้จังหวัดสงขลาเป็นเจ้าภาพ ในการจัดสัมมนาครั้งนี้ขอขอบคุณครับ เดี๋ยวผมขอเรียนเชิญท่านนายกสภาทนายความท่านเดชอุดมไกรฤทธิ์ขึ้นจุดธูปเทียน ครับเชิญเพื่อนเชิญนั่งครับ เดี๋ยวผมขอเรียนเชิญท่านโอฬาร กุลวิจิตร
เรียนท่านนายกสภาทนายความ ท่านอุปนายกฝ่ายวิชาการ ท่านอุปนายกฝ่ายปฏิบัติการ ท่านนายทะเบียน สภาทนายความ ท่านวิทยากร ท่านทนายความอาวุโส และประธานทนายความภาค 9ทุกจังหวัด รวมทั้งเพื่อนๆทนายความที่รักทุกท่าน ผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านนายกและท่านทางฝ่าย กรรมการทุกท่านนะครับ ที่ได้จัดให้เรามีวันสัมมนาในวันนี้ ซึ่งครับผมเอง ก็พยายามที่จะ ดึง ฝ่ายวิชาการนะครับ ที่จะมาจัดสัมมนาในภาค 9ให้มากที่สุดนะครับ ทั้งเพื่อเพิ่มศักยภาพ ทางวิชาชีพของพวกเราทุกท่านนะครับ ทั้งในเรื่องของความใกล้ชิดกับท่านนายกท่านกรรมการทุกท่าน ให้เกิดความรักความอบอุ่นนะครับ ในวิชาชีพของเราซึ่งในบทบาทของพวกเราทุกคนก็ทราบดีนะครับ เรามีบทบาทที่ขัดกันแม้ว่าจะมีอาชีพเดียวกันนะครับ วันนี้เราเป็นทนายฝ่ายโจทก์ เป็นทนายฝ่ายจำเลยนะครับ สู้คดีความกัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้ ก็คือเลือดของวิชาชีพทนายความ ที่จะต้องพัฒนาศักยภาพให้มีความรู้ ให้มีความสามารถแข่งกับองค์กรอื่น วิชาชีพอื่นนะครับ ในสภาวะปัจจุบัน นะครับ ทุกองค์กรแข่งขัน กันอย่างมากนะครับ สภาทนายความก็จำเป็นที่จะต้องเพิ่มศักยภาพทางความรู้ความสามารถทางฝ่ายวิชาการนะครับ ให้มากขึ้น เดี๋ยวนี้โลกเปลี่ยนนะครับ โดยใครที่ช้าก็จะเป็นเหยื่อของคนที่เร็วกว่านะครับ สมัยก่อนเราได้ฟังว่าคนโง่เป็นเหยื่อของคนฉลาดนะครับปลาใหญ่จะกินปลาเล็กแต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วครับ ใครช้าเนี่ยนะครับ คุณจะอยู่หลังสุด คุณจะต้องก้าวไปให้เร็วก้าวหน้านะครับ พัฒนาตัวเองให้มาก เพื่อต้องการเป็นคนที่เร็วกว่าเขานะครับ ซึ่งจะเป็นวิชาชีพที่เราจะพัฒนาของเราเองให้มากขึ้นนะครับ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรนะครับ ผมนายโอฬาร กุลวิจิตรกรรมการบริหารสภาทนายความภาค 9นะครับ ขอเรียนเชิญท่านนายกสภาทนายความกล่าวเปิดการสัมมนาและปาฐกถาในครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ท่าน อุปนายกฝ่ายปฏิบัติการท่านอุปนายกฝ่าย วิชาการท่านอุปนายกฝ่ายกิจการพิเศษ ท่านกรรมการฝ่ายช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย ท่าน นายทะเบียนท่านกรรมการบริหารสภาทนายความภาค 9ท่านประธานสภาทนายความจังหวัดในเขตภาค 9กรรมการบริหารและท่านทนายความอาวุโสและเพื่อนทนายความที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ ได้มีโอกาสมาอยู่ต่อหน้าท่านและก็เป็นความยินดีของผมทุกครั้งที่ได้มาพบเพื่อนทนายความ ได้ สอบถามสารทุกข์สุขดิบเมื่อสักครู่ก็เดินไปถามว่าทำอาชีพทนายความนี่สนุกไหม มีท่านทนายความสุภาพสตรีสนุกและถูกใจผมมากเลยเพราะว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่พวกเรารักเราทำ มาหากินเราทำอาชีพนี้ด้วยความบริสุทธิ์ ด้วยความเที่ยงตรงความโปร่งใส ทำให้เรามีวันนี้และผมก็เชื่อว่าทุกท่านที่ทำอยู่ที่นี่เป็นนักกฎหมายภาคปฏิบัติมือเยี่ยมทั้งนั้น วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรา ใน สภาทนายความร่วมกับทางภาค 9ที่จะต้อง นำวิชาการใหม่ๆมาสู่ท่านโดยเฉพาะในเรื่องของกฎหมายความจริงเรามีกฎหมายหลายฉบับนะครับแต่ด้วยเวลาที่ยังจำกัดอยู่ เราก็จะทำได้แค่เพียงหนึ่งหัวข้อหรือสองหัวข้อเท่านั้น ในเอกสารที่แจกให้กับท่านนั้นมีหลายเรื่องท่านจะเห็นนะครับมีกฎหมายที่เกี่ยวกับ เรื่องของการ ฟ้องคดีกลุ่มเรื่องของอะไรต่างๆรวมทั้งกฎหมายการทวงหนี้ นะฮะที่ออกมาใช้บังคับแล้วพรุ่งนี้ก็จะมีการสัมมนาใหญ่ที่กรุงเทพอีกเช่นเดียวกันเราสัมมนาเกือบทั่วราชอาณาจักรแล้วก็เกือบจะทุกอาทิตย์นะครับไม่มีวันหยุด พรุ่งนี้เราก็จะไปที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี นั่นเป็นภารกิจของผู้บริหารนะครับก็ต้องขยันแล้วก็จะต้อง ไปสอบถาม ความเป็นอยู่ แล้วก็วิชาชีพของเราจะก้าวหน้าอย่างไรอย่างที่ผมได้เรียนแล้วว่าวิชาชีพทนายความนั้นต้องขยันอดทนและซื่อสัตย์เป็นทุน ในวันนี้เราก็มีความขยันด้วยกันวันเสาร์ซึ่งทุกคนควรจะได้พักผ่อน แต่ก็บางท่านก็นั่งรถมาไกลเป็นร้อยๆกิโลเมตร เพื่อมานั่งฟังการบรรยายในวันนี้หัวข้อที่สำคัญที่เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรท่านสุรพลภัทรพรผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 9ก็เป็นเรื่องที่เราค่อนข้างคุ้นเคย แล้วก็ผมว่า 99% เนี่ยทำคดียาเสพติดทั้งนั้นแล้วก็ผ่าน ร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรผมเชื่อว่าการแลกเปลี่ยนความรู้กับท่านวิทยากรจะดีมากผมมีข้อมูลที่ให้ท่าน ทราบเกี่ยวกับการแก้ไขพระราชบัญญัติ นโยบายการแก้ไขพระราชบัญญัติ ยาเสพติดเนี่ยใหม่ เมื่อ2 วันก่อนผมได้รับเชิญจากท่านประธานศาลฎีกา ให้ไปร่วม ทานอาหารกลางวัน ก็ไม่บ่อยนัก ในโต๊ะนั้นก็มีท่านอาจารย์วิษณุเครืองาม คน จังหวัดสงขลาท่านรองนายกรัฐมนตรี มีอัยการสูงสุดมีท่านอาจารย์พรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติมีทั้งหมดแค่นี้ มีนายกสภาทนายความ ก็คุยกันในหลายเรื่อง คุยกันถึงเรื่อง ความปรองดองคุยกันถึงเรื่องร่างรัฐธรรมนูญที่ออกมาแล้ว เรื่องนี้ที่คุยคือเนี่ย ท่านประธานศาลฎีกาพระราชบัญญัติยาเสพติดและวิธีพิจารณาความในคดียาเสพติดรวมทั้งบทกฎหมายเนี่ย ขัดหลักนิติธรรม ถ้าเรียนหลักสูตร ของศาลรัฐธรรมนูญนะครับนทป.3 รุ่นเดียวกับผม แล้วท่านก็เขียนเรื่องนี้ แล้วท่านก็อธิบายเรื่องนี้ด้วย แล้วผมเชื่อว่าท่านมุ่งมั่นจะแก้ไข สิ่งที่แก้ไขเนี่ยมันถูกใจทนายความเรา ตรงไหนรู้ไหมครับ ข้อสันนิษฐานเด็ดขาดของกฎหมาย ทราบกันดีใช่ไหมครับว่ามี15 เม็ดมีเท่านั้นกรัมถือว่าขาย ไอ้ที่ถือว่าขายเนี่ย มันเป็นข้อสันนิษฐานที่ไม่ถูกต้องตามหลัก สิทธิมนุษยชน ซึ่งวันนี้เขาคณะทำงานมาเพื่อเสนอให้แก้กฎหมาย ประมาณสัก4 มาตรา นะเขาสรุปได้ว่า4 มาตราที่ บังคับศาลให้ตัดสิน ตามตัวบทกฎหมายที่เขียน หรือว่าถ้า กรณีอย่างนี้ถือว่าขายกรณีอย่างนี้ถือว่าต้องลงโทษประหารชีวิตกรณีนำเข้านะครับ นำเข้ามาเนี่ยยาเสพติด15 เม็ดก็โทษประหารชีวิต คือจำคุกตลอดชีวิตซึ่งหนักเท่ากับโทษฆ่าคนตาย ที่เสนอมานะถ้าโดยปกติเจ้าของร่างกฎหมายก็คือ สำนักงานศาลยุติธรรมท่านก็จะตั้งเกณฑ์ ผู้พิพากษาระดับศาลอุทธรณ์ผู้พิพากษาโสที่เป็นผู้ที่รู้ในการร่างกฎหมายเตรียม ยกหลักการเหตุผลเสนอร่าง4 มาตรา คุยไปคุยมา ท่านอาจารย์พรเพชรบอกว่าไม่เอาดีกว่า เพราะว่าถ้าอย่างนั้นช้า ใช่อย่างนั้นช้า ให้สมาชิกสภานิติบัญญัติเสนอเลยดีกว่า25 ชื่อ กฎหมายจะเข้าสภาเลย เพราะฉะนั้นเวลาเสนอกฎหมายโดยปกติแล้วเนี่ย เป็นหน้าที่ของกระทรวงหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เป็นผู้รักษาการทำกฎหมายนั้นเป็นผู้เสนอ นะ ถ้าเสนอโดยปกติก็ต้อง กระทรวง ตกผลึกแล้วได้ร่างกฎหมายแล้ว ผ่านประชาพิจารณ์แล้วแล้วจะถึงเข้าครม.ครม.เห็นชอบแล้วจะส่งไปกฤษฎีกาตรวจร่างกฤษฎีกาจะต้องไปเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ว่าจะทำประชาพิจารณ์ไหมถ้าทำประชาพิจารณ์ให้ทำประชาพิจารณ์ก่อนแล้วส่งกลับมาที่ครม.ส่งกลับมาที่ครม.กลับไปที่สภา นะส่งต่อที่สภาสภาบรรจุวาระหนึ่งส่งกันมาที่การพิจารณาประมาณ25ประมาณอย่างน้อยๆก็1 เดือน ถ้าเร็วนะครับก็ออกมา ตอนนี้ทางรัฐ ก็คือ ให้สมาชิกสภานิติบัญญัติเสนอเลยมันเข้าวาระ1 เดือน นะ ก็เป็นความตั้งใจของท่านประธานศาลฎีกาท่านปัจจุบัน ซึ่งผมก็ชื่นชมที่ว่าท่าน ใช้หลักนิติธรรมแล้วเราก็มองเห็นละในคดียาเสพติดทั้งหลายที่ท่านว่ากันทุกวันจำเลยเสียเปรียบมากมายหลายประตูตั้งแต่ถูกจับละ ถูกจับถูกตรวจค้นเนื้อ ทุกอย่างเป็นข้อสันนิษฐานเด็ดขาด ไม่ว่าจะการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆซึ่งเขียนแหละไว้ไม่ค่อย ถ้าจะพูดเป็นภาษานักร่างกฎหมายคือ ไม่ถูกต้อง แต่เราก็อยู่มันมาแต่ก็เพิ่งผ่านเข้ากับท่านนวลพฤหัสนี้ นะที่ผ่านมานี่ ก็อยากจะให้พวกเราก็ดูติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจ เพราะว่าเวลากฎหมายเข้าสมมติว่าได้ละ25คนเสนอกฎหมาย แก้ไข ร่างจะแก้ไขบัญญัติยาเสพติด ผ่านวาระหนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้ เพราะว่าโดยหลักของรัฐธรรมนูญและข้อปฏิบัติต้องเอามาทำประชาพิจารณ์ พอผ่านเสร็จแล้วเนี่ยต้องส่งกลับมาให้กับกฤษฎีกากฤษฎีกาก็จะเรียกหน่วยงานต่างๆเข้าไป ก็อาจต้องมี ทั้งกระทรวงยุติธรรมกรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมราชทัณฑ์รวมทั้งสภาทนายความของเราซึ่งเราก็จะมีบทบาทเข้าไปให้ความเห็นต่างๆในส่วนที่เกี่ยวกับการแก้กฎหมายโดยสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติอันนี้เป็นหนทางที่สั้นที่สุดแต่หนทางที่ยาวแล้วก็ในสมัยที่มีรัฐบาลเลือกตั้งเรามักจะเห็นว่ากฎหมายก็จะออกมายาวเพราะอย่างนี้ มันยังต้องไปผ่านที่ประชุมพรรคต้องมีอะไรอีกนี่ขนาดไม่มีพรรคนะอย่างน้อยๆก็3 เดือนกฎหมายฉบับที่จะผ่าน ถ้ามีพรรคนี่ไม่ต้องห่วงนะพักผ่อนเลยบางทีฉบับหนึ่งใช้เวลา3 ปี นะกว่าจะผ่าน ก็เป็นเรื่องที่ ดีสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพอย่างเราเราจะได้เห็นความยุติธรรมเราจะได้เห็นการดำเนินกระบวน คดีการพิจารณาคดียาเสพติด ที่โปร่งใสและเป็นธรรมมากขึ้นก็เป็นข้อมูลที่ผมนำมาเรียนท่านเพื่อให้ท่านทั้งหลาย ได้ทราบความเป็นไปในส่วนกลาง ในวันนี้ผมเชื่อว่าท่านทั้งหลาย มีกำลังใจเต็มร้อยที่จะมาร่วมกันสัมมนาในวันนี้เพราะว่าท่านจะได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดจากท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิของเราแล้วก็ พร้อมที่จะเอาความรู้นี้ไปใช้ในการประกอบวิชาชีพทนายความของเราให้สำเร็จตามความมุ่งหมาย ตอนนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการสัมมนา การพัฒนาวิชาชีพของเราเรื่องการในการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย ในหัวข้อเรื่องยาเสพติด ขอให้อวยพรให้ทุกท่าน เป็นทนายความที่เคารพประสบความสำเร็จมีความมั่นคงในชีวิตประกอบวิชาชีพทนายความด้วยความเจริญรุ่งเรืองและขอให้การสัมมนาในวันนี้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการขอขอบคุณครับ มีภารกิจอยู่อันหนึ่งที่เป็นที่กล่าวขานกันในหลายๆ สื่อ ข้อมูลผมก็เลยขออนุญาตท่านวิทยากร ชี้แจงให้ท่านทราบ เพราะว่ามีหลายท่าน ที่อ่านข่าวสารข้อมูลทางไลน์ แล้วก็เป็นเรื่องที่ เกิดเป็นประเด็นขึ้นมา อาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันในหลายๆประเด็น นะครับผมก็เลยลองสรุปมาให้ท่านดู โดยที่ทั้งชีวิตอยู่กับพระราชบัญญัติทนายความมาตั้งแต่ ก่อน ร่าง พระราชบัญญัติทนายความปีพุทธศักราช 2528 ผมเองเป็นหนึ่งในอนุกรรมการสมัยนั้นสมัยท่านอาจารย์มารุตบุญนา เป็นผู้ยกร่างพระราชบัญญัติทนายความพ.ศ. 2517 2522 นั่นคืออาชีพที่กว้างขวางที่สุด เราทำอย่างนี้ประมาณ ปีหนึ่งเต็มๆเราก็เสนอกฎหมายไปแต่ก็ไม่ผ่านกระทรวงเพราะอย่างที่อธิบายแล้วกระทรวงเป็นเจ้าของกฎหมายนะครับไม่ใช่เรา ไม่ใช่สภาทนายความหรือไม่ใช่สมาคมทนายความในขณะนั้น เสนอไปไม่ผ่านปี 22 ก็เสนอ